สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูพิมลปูนค่ะ ในวันนี้นะคะ เรามาทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกันนะคะ เครื่องดื่มที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือ น้ำขิงมะนาวโซดาค่ะ ขิงเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ ที่บ้านเรารู้จักกันมานานค่ะ ใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารนะคะ ใช้เป็นส่วนประกอบของสมุนไพรยา หรือว่านำมาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ อย่างวันนี้เรามาทำเครื่องดื่มขิงมะนาวโซดากันนะคะ ขิงช่วยย่อยอาหารแก้ท้องอืดนะคะ ขิงสามารถช่วยลดน้ำหนักค่ะ เพราะว่ามีส่วนช่วยเพิ่มการทำงานของระบบเผาผลาญของร่างกายค่ะ จึงช่วยลดน้ำหนักได้ค่ะ ขิงสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ และฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะ จากการทดลองนะคะ น้ำขิงสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียนะคะ เชื้อพยาธิและสามารถต่อสู้กับเชื้อไวรัสได้ด้วยค่ะ ขิงยังลดการอักเสบแก้ปวดประจำเดือนนะคะ และขิงยังสลายลิ่มเลือดค่ะ ลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและส่วนประกอบกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์
เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะปั่นขิงกันก่อนค่ะ เราจะใช้ขิงอยู่ประมาณสองช้อนชานะคะ เราจะใช้ขิงสดๆเลยค่ะ วันนี้เราใช้วิธีปั่นกันนะคะ เพราะว่าเราต้องการขิงสดๆ แล้วก็น้ำค่ะ ไม่ให้สูญเสียน้ำของเขาไปนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นที่ขูดผลไม้ก็ได้นะคะ ก็ขูดเอาขิงมาอยู่สองช้อนชาค่ะ ขิงเป็นสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ ที่เรารู้จักกันมานานค่ะ ขิงเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายนะคะ และในขิงมีส่วนประกอบไปด้วยสารอาหารมากมายค่ะ อย่างเช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี โปรตีน แคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก และก็แมกนีเซียมนะคะ ปั่นออกมานะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ เราจะใช้ประมาณสองช้อนชานะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำโซดาใส่ลงไปนะคะ เทเข้าไปประมาณหนึ่งแก้วค่ะ เราเลือกใช้น้ำโซดานะคะ เพราะว่าโซดาจะดึงเอาสารอาหารจากขิงออกมาได้มากที่สุดเลยนะคะ ในสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำทานวันต่อวันนะคะ เพื่อให้ได้ประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ ใส่โซดาลงไปแล้วเราก็คนๆๆนะคะ เพื่อให้สารอาหารออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกรองค่ะ แยกกากและน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองนะคะ แยกเอาน้ำขิงและกากออกจากกันค่ะ เราก็จะใช้กระชอนตาถี่ๆหน่อยนะคะ กรองค่ะ เพื่อแยกกากและน้ำของเขานะคะ ถ้าใครชอบรสเผ็ดร้อนนะคะ ของขิงค่ะ ก็สามารถดื่มได้เลยนะคะ ก็จะดื่มเป็นน้ำขิงโซดาได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำขิงโซดาค่ะ สามารถดื่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวกับน้ำผึ้งค่ะ ในการปรุงค่ะ ใส่มะนาวลงไปนะคะ ใส่ลงไปตามชอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เพิ่มความหวานของน้ำผึ้งค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไปก็ตามชอบเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าใครระวังเรื่องน้ำตาลหรือว่าเบาหวานนะคะ ก็ใส่ไม่เยอะนะคะ เพื่อควบคุมน้ำตาลและเบาหวานค่ะเรียบร้อยค่ะ น้ำขิงมะนาวโซดานะคะ พร้อมดื่มค่ะ รสชาติดีนะคะ ดื่มง่ายค่ะ ดื่มไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเราค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ